จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับการจับฉลากรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศสำหรับศึกยูโรปาลีกและแน่นอนจ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะจับเจอ เฮ้ย ไปอยู่สเปนกันดีไหม เจอเซบีย่านะคะ ต้องบอกว่าเป็นทีมของถ้วยยูโรปาก็ว่าได้นะ ถ้วยนี้เนี่ยเหมือนพี่แกจะขอไว้นะ แต่ปีนี้บอกก่อนเลยนะเซบีย่าผ่านยูไนเต็ดของฉันไปให้ได้ก่อน ซึ่งก็จะแข่งขันกันเหย้าเยือนเหมือนเดิมนะคะ นัดแรกเนี่ยก็จะเล่นที่บ้านแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อน
วันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ หรือว่าเช้ามืดวันที่ สิบสี่ เมษายน ช่วงเวลาตีสอง
ส่วนนัดตัดสินค่ะก็จะไปเล่นกันที่บ้านเซบีย่านะคะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน หรือว่าเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลาตีสองเช่นเดียวกัน ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถผ่านรอบนี้ไปได้ไม่ว่าจะยูไนเต็ดหรือว่าเซบีย่าคุณจะต้องมาเจอกับผู้ชนะระหว่างยูเวนตุสกับสปอร์ติ้งลิสบอนต่อไปค่ะ ฤดูกาลนี้ของเอริก เทนฮากน่าสนใจมากค่ะ ว่าจากที่เคยบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ทางบอลสเปนนะ แต่ว่าบาร์ซ่าก็ล้มมาแล้วนะคะ ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าเซบีย่าจะผ่านมือแมนยูไนเต็ดไปได้หรือเปล่า อ่ะทุกคนว่าไงกันคะสำหรับการเจอเซบีย่าในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ไหวหรือว่าไม่น่าไหว ลองคอมเมนต์มาบอกกัน